ไมสูงค้าหม้สูง,งพีน้องผู้บันแหง้งเงาหางเสงียงทีวีใต้เฮาคา้าจังมดดังเสียงขาวยินแงฟิงชุ่งอันว่าในเป็นมิกไม้เป็นล่อนแกนบุนดักเครื่องก้นเฮาคาเยเอาสังเจว่ายินแงฟิงชุ่งเฮาคาขึ้นใหญ่หม่สูงในจึงเจเครื่อเฮาคาในก็ตีขึ้นใหญ่หม้สูงแล่สังเจว่ายินแงฟิงชุ่งเฮาคาไหวาหายกว่าในจึง,งเจอเครื่อเฮาคาในก็จังตีไหวาหายจอมกว่าอยู่ขาอ๋อ ลยลองตั้งสีลองลองสีแลปพี่น้องเต้าขามังเจอไหนไลยผาดยานเฮินเย่เลยผัดยานวันเมืองสีแลมาอยู่ดีไก่มาเฮ็ดสังนาการจางงานตีในเมืองเปิลเหมือนเจ้าหนังเมืองจึงไทยย่ำเหลียวป้าเจมันกวามลาดแลสังป้าเจมันผ่าสาลองต้องหนึ่งกูลองกูเปิงไหนก็จ้างหลรายจ้างเอาผ่าสาตั้งลาดเปิลมาอมอื่นผ่าสาตั้งลาดเท่ากว่าเจ้าไหนก็มีไหนเขาย้อนเปิลเจ้าหนันแลในวันเมื่อหน้าเขาเขาตีออนพี่น้องเขากว่าปันเอ็นปันแห้งตัวน้องๆเขาเขาอันทีเป็นลูกก้นเหตการณ์ เมืองลูกเมืองไต้เขาคาเสแลมาเหตุการเมืองจึงไทยกวยกาน้องๆเขาอําลึมจเจอเคืไต้อําลืมฟิงทุ่งไต้เสแรแลยังสืบสารว่าอยู่อันวันนั้นตีออนพีน้องเขากัดด้วยไหนเขาจอมมาคา่ะ อ๋อค่ะอองเตียนเท่าค่ะเขามาอยู่เมื่อเร็วเนีเป็นจ้องไต้วัดป่าเป้าเวงเกี้ยงใหม่ในเขาเป็นองเตียนเท่าห้าปีน้องไต้อ่อนกันมาเฮตั้งลีกูโซมาปึงหฮมพวยศาสนาคัมภราเป็นเจ้าค่ะเสมก้าในยังออนกันมาเลียกลายตั้งหู้ตั้งหันหลายรองหลายเปึงป้าในเขาอันมีอยู่ภายหลังเท่าค่ะเนเป็นก้องมูหลงวัดป่าเป้าอันคู่ใจมัวค่ะไรห้องความหมักไว้นั้นเขาก้องมูหลงคึอวัดป่าเป้าพึ่งลายเดี้ยว มบิ่งทุ่งเฮามีหลิกลายเฮามีเตีม อ๋อค่ะกําเนิดก็ตีอ่อนเอาพี่น้องเขากว่าต้องถามด้วยดังเจ้าจ้างเขาค่ะเจ้าจ้างมหาอนุพันธ์อภิวัฒโนอันดีเป็นเจ้าแก้มเจ้าก้อนเกี้ยวเขาค่ะวัดป่าเป้าวิ่งเกี้ยหม่ยตีนใไหนค่ะเนาะไวซาค่ะอ่ามา่อสูงถึงพี่น้องตะกะอ่าเขาเขากูกกก็เนาะคนจ้างก็เป็นต่างโตอ่าเจ้าสาวเขาที่เป็นเจ้าก้อนจ้องอ่าพระครูอมรวิรัคุณอ่าไรมาอุบลราชเนยคอยยังอ่านอ่าตีเจ้าสาว ตั้งจ้องปเปลาไปันแห้งลุกหลานใต้เฮาไรมากการโอกาโตกวกอลีมีการกาจัดไต้กอลีฟิงไงฟิงทุ่งของใต้เฮามื่เฮือมันหายลายกว่าจอมแก่จอมกลางแต่เป็นการเหนือกูเจ้าเคาอราไรหู้หันว่าคนไต้เฮาก็มีฟิงไงฟิงทุง่งที่ตั้งจ้องก็ไรสอน อ่าเป็นลิกไลาไตอ่าตาคือลูกหลานเขาล่หู้ล่หันลืมเจอลืมจัดลืมฟิงเอฟิงทู้นั่นเป็นแห้งตาแต่เป็นอ่าการวนไตเขาอ่าแข็งแห้งกว่าป้ายนาแทงวันเมื่อในเขาคาเขา,ขาติมาย้อนตองถามคู่เลี้ยงป่างเข้าคาอันเป็นคู่สอนผายป้ายม้อนฟิงเอลิกล่ปานเก่าในะคะเนาะหมายสุคท่า เอาค่ะเมื่อซุงค่าเนี่ยเขาส้เล้ยงปังเนี่ยไล่มาสอนกันพิงเงพิงทุ่งตอนตาพี่น้องใต้เขากูโก้ๆเนี่ยไล่มาตั้งแต่สอนไหวเมื่อปีไก่เขาย่ามเดือนเจ็ดในค่ะเนาะเอาค่ะแต่มาเจอเมื่อเดือนเจ็ดปีไก่ต่อถึงวันเมื่อไหนในค่ะเนาะก็ได้ขย้อนจองถามด้วยว่าลูกเฮนอันดีมาเฮนจอมครัวค่ะเนี่ยมีหมอกกะหึ่มหูค่ะเนาะเอาค่ะเนอันดีลูกเฮนมาเฮนอยู่เน้อวัดว่าเป้าเนี่ยเนี่ยเออเฮนกัน พิงพิงเยพิงทุ่งเขากูมิวมิวนนมีอยู่หกสิบในข่ยเนาะออลรงห้องความปั่นเก่าเขาเอา๋อลึ่องต่อยมองแวงงห้ก้องห้จีห้พปัฒนนะอาออห้อง,วงความหลงความหยบยอนความจอมฮอนความจีหนึ่งจีสองใน่เจ๊ไนตังเสียงคเนาะอ๋อค่ะลาดมาตั้งน้ำเจ๊ไหนในจอหนังถมกส็สมบม่มใครต้องเลยเสียงใหนคันาะจ่องซ้อนหยาบค้าในล่กหออ่อนเท่าคห่เนี่ยอ,อ๋อค่ะในอันหล่อนเขามาเห็นอยูอ่ หนึ่งอาทิตย์ในหนึ่งปอกในหนึ่ซอนยาบห้าในหล่อนเขาคัด,สดใส่เต้ๆในคาเขาผมบอกอะไรหยาผุดกระเฮอในรกันเนาะกําเนิดก็ขึ้นเคยย้อนเฮคู่แรงป๋งเาเขาขาซับแรงปัน่นอ่าจือจะเสียงใต้เขาขาดีวัดป๋าเป่า,ปาในค่ะเนาะไรเยินว่าไอฮอร์มอนจึงปานปึ้งคือในค่ะเนาะอันนี้สมอ่าใครใครซับแรงล่ย้อยมันจึงหือพองในค่ะเนาะ ตัางเปลี่ยนมาจัดเชียงไตไอฮอร์มอนเจิงปั่นเบื้งคืนเนี่ยเนอ่ยเจ้าคู่อินดาเฮาเจ้าเสาวรสวะปาเฮาอะไเสริ์งคอเสือเนี่ยเลยตัางกว่าไอฮอร์มอนเจิงปั่นเบื้งคืนเนี่ค่ะน้องอ๋อค่ะเพราะจันนัยอะไรว่าเป็นเจ้าคู่เฮาค่ะต่างมาปันเนี่ยค่ะเนาะแค้มเล็บเต้เต้จอเซงก็ห่างลี้แล็บก็แล็บตั้งหลวั่นได้ค่ะอัะไรมาฝึกการฝึกแหวนฝึกห้องความตีเนในค่ะเนาะอ๋อค่ะเพราะฉะนั้นในอยู่ดีคู่แรงป่างเฮาค่ะหและในขย้อนสั่งถึงพี่น้องไต้จึงห่มหูค่ะเนาะเกี่ยวกับเลยลองป้ายมอนนเฮาคค่่ะะใ เอาค่ะเน่ร้องกันไปม้อนเฮาเน่เน่ให้พี่น้องใต้เฮาข้ากูดีๆกูหมู่ๆกูจุ้มๆเน่เน่ให้ออมล้อมพร้อมกันกูดีกูตั้งเฮให้เป็นน้ำหนึ่งใจเร็วกันเฮให้ป้ากันเฮ็ดกว่ากันเพียงเน่เน่ค่ะน้องเอาค่ะแค้มแบดดิ่ดเนี่ยค่ะนาะบุนดาวันเมื่อได้ยินจ o o m คู่เรียงปากาค่ะดิ่ดค่ะใหม่สุนงค์ค่ะใหม่สุนงค่ะซื่อสังข์ค่ะเจอใจก่อนคือใจก่อนคือเนี่ยอายุกะเฮาค่ะอายุสิบสี่ฮะเมื่อเน่ าไม่ดีว่าป่าเป้าในมาให้สังคาเนาะมาซ่อมจัดไตหอ่อมาฝึกจัดไต่ไหน,นอ่อยค่ะนอ๋อเคเครื่องต่อยตึงจัดไตเข้าค่ะในมีหางผ่องพูดค่ะเนาะอันแต่มีของมีจีมีมองแล้วก็มีปัตตาลาแล้วก็ปีค่ค่ะแต่ย่อ๋อเะเลยว่ามีนําไวค้ค่ะนะตั้งหมดในมอห่ตึงลายอันนาะค่ะมอห่ตึงสี่อันนาะสี่อันนะคะจองจองเฮนหยาบค่ะอันหยาบอะ่ะ หยาบเลยค่ะเนาะแฮ้งแห้งเจอคะ่ะลูกอันดี้มีเฮี้ยหยเจอ,เนเนอเคใครเฮียนในก็อเปิดสังเระใครเฮียนค่ะใครนีปิงแย่ไต้เขาจอมเมืองอื่นๆเนาะอ๋อ,อ,อ,อคะ่ะยินส้มคะ่ะน้องซื้อสังคาะน้องมอะะ่อ,อ,นอ,งมอนสาในค่ะอ๋อค่ะน้องม่อนสาในอายุก็คือค่ะเนาะอายุสิบเอ็ดปีค่ะปอแมก็มีด้างในน้องก็มาอยู่ั้าในค่ะเนาะอ๋อเมื่อเกิดคะ่ะลูกเกิดทีแล้วคะ่ะเมือเ่อเกิดเกิดเมืองไต้เมืองใครสิมในะคะ่ะสองป้าหมอห้องคว้ามคะนะ่ะแน่หมอขาว เอาค่ะเพราะจะนอนในห้องในบรรทัอยค่ะอ๋อี่คโนโตที่ค่าเขาในเขาเป็นนางรีพวยอูทุดตอนล่อนมอนแสงแสงเล็กเอหนูนเนอ่อนเอเซค่ะเอเซก็เล็กไปใหญ่เหมือนข้านางในยังไปมอหุความเอข้านางเล็กจองใหญ่หาจ่าผึกสอนหาจ่าผึกสอนคาน โอ้โหต้มรึค่ะเอาค่ะน่ายเอาค่ะพี่น้องเขาอันไรด้วยหันอันไรปันเอ็นปันแห้งกว่าตั้งมดตั้งเสียงใน่ายไหนก็อยู่มยาว่าพี่น้องเขาตีจุ้มจ้จ้อมสิแลตีไขอ้อนเอาลูกหลานพี่น้องเขามาเขาน่าจุ้มจัดได้เอาค่ะไอฮอร์มอนเจิงปั่นเปิ้งเคือในอยู่เขากับสืบตจองถามล่ายย่ำไรดีไมฟอนศูนย์ฮาสามสี่หนึ่งแปดศูนย์สี่หก อันนั้นเข้ามากับสืบจองถามไรดีไม้ห้าสิบแปดเส้นดัางมณีนพรัตน์เอ่งสีพุ่มเจวิ้งเกียงใหม่เจตอนเกียงใหม่แน่กอะไรอยู่ค่ะเงินจมขอบเสือปีน้องเขาตั้งหมดดังเสียงอันไรไว่ขาข้าวยำเส่แลปันเอ็นปันแห้งเขาค่ะตอนการเงาหางเสียงทีวีใต้เข้า่าอยู่ค่ะอ๋อมื่อนามาแคนดอเปิ้สืบปันเอ็นปันแห้งแทงตอนอันดีออกมาเหมือนนันเซ่กำค้าเหมอือนซุ่มค้า